สวัสดีครับ แฟนคลับ FC ลมใต้ปีกทุกท่านทุกนายนะครับ ใครรับ ชมคลิปนี้แล้วรบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และฝากติดตามเนื้อหาดีๆ สาระดีๆ ที่ผมจะมานำเสนอให้ สมาชิกทุกท่านฟังนะครับ ก็ จะวันนี้จะมา เอ่ยถึงเรื่องวงการพระเครื่องนะครับพี่น้อง เราส่วนใหญ่จะ เป็นชาวพุทธที่รักในศิลปะพระเครื่องนะครับ การสอดแสวงหาพระดีๆ พระราคาที่เขาพูดกันว่าเป็นพระในตำนานอย่างสมเด็จวัดระฆังนะครับ ราคา100 กว่าล้านอย่างนั้นนะครับ มันก็เหมือนขุนทรัพย์นะครับ เหมือนขุนมหาสมบัติที่ คนจนๆอย่างพวกเรานี่ครับ จะเสาะแสวงหา มาเพื่อให้ได้ มหาสมบัตินะครับ ก็คือสมเด็จวัดระฆังนะครับ แต่ผมก็อยากจะบอกพี่น้องว่า ท่านเอาเวลา ไปทำมาหากินดีกว่านะครับ เพราะว่าพระแบบนั้นน่ะ มัน ไม่มีอยู่จริงหรอกครับพี่น้อง ไอ้ที่ว่าเราจะเอาพระไปปล่อยเซียนได้ราคาหลักร้อยล้าน 150 ล้านน่ะ มันเป็นเรื่อง ฝันกลางวันลมๆแล้งๆนะครับ เพราะว่า เราเอาไปปล่อย เราเจอพระแท้เนี่ยถามว่าสวยๆใครจะมาเช่าเราครับ100 กว่าล้าน มันเป็นไปไม่ได้ ไอ้ราคา100 กว่าล้านเนี่ย ที่มันพูดกันเนี่ย50 ล้านขั้นต่ำสตาร์ทให้30 ล้านเลยเนี่ย มันเป็นราคาที่เจ้าสัวเขาซื้อกัน นะครับ แล้วเขาซื้อขายกันเอง เปลี่ยนมือกันเองระหว่างเจ้าสัวใหญ่ๆนะครับ อย่างพวกเราเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้หรอกที่เซียนจะซื้อใครจะเอาเงิน30 ล้าน 40 50 ล้านมาซื้อพระ เอาไปห้อยคอถามหน่อยครับ เราเอาไปมันก็มีแต่บอกว่าของเราเก๊นะ เนื้อไม่ใช่พิมพ์ถูกบางทีก็บอกพิมพ์ถูกเนื้อไม่ใช่ มันก็วนไปวนมาอยู่อย่างเงี้ยแหละครับ มันไม่มีแบบเขาเรียกว่ามันดิ้นได้น่ะสมเด็จวัดระฆังเนี่ยเนื้อหามันดิ้นได้อะจริงๆแล้วพระเขาไม่ดิ้นหรอกแต่พวกเซียนเนี่ยลิ้นมันดิ้นได้ไง นะพิมพ์ถูกเนื้อใช่แต่มันบอกว่า มวลสารไม่ใช่ แบบเป็นงั้นไปอีกไอชิบหาย ถามว่ามึงรู้ได้ไงว่าเขาใช้อะไรปั๊มกันมั่งใช้เนื้อผงพุทธคุณแบบนั้นแบบนี้ ใครเขาจารึกกันไว้เหรอว่าต้องมีเนื้อนั้นเนื้อนี้เนื้อนั้นน่ะ รู้กระทั่งแหมไปเอาดอกไม้มาบดมาบี้ มึงรู้ได้ยังไงวะ ผมยังงงนะ ไปขูดขี้ตะไคร่ใบเสมามา โอ้โหอยากจะรู้ไปช่วยเขาขูดเหรอไปช่วยสมเด็จท่านขูดเหรอหรือมีประวัติการผสมผสานเนื้อหาไว้ ก็ช่วยเอามาเผยแพร่หน่อย มันจะได้เป็นบรรทัดฐานเดียวกันว่าสมเด็จพระจันทร์โตนะสร้างพระต้องมีเนื้อนี้เนื้อนี้นะ ถ้าสแกนดูแล้วมีเนื้อแบบนี้คือแท้หมดนะ นี่อะไรอ่ะ บางคนก็บอกกินข้าว สมเด็จท่านเคี้ยวข้าวพออร่อยท่านก็คายทิ้งก็สรุปแล้วจานนั้นก็ไม่ต้องกินเลยเพราะว่าถ้ากินแกงกินข้าวกับแกงอาจจะว่าท่านฉันข้าวกับพะแนงเนี่ยนะ มันก็ต้องอร่อยทั้งจานน่ะใช่ไหมคำแรกอร่อยคำที่สองก็ต้องอร่อย ถามว่ากว่าจะรู้ว่าอร่อยก็คือตอนที่เรากลืนเข้าไปแล้วใช่ไหมเวลากินอะไรทุกอย่าง มันก็พูดไปเรื่อยนะครับท่านพี่น้อง ท่านจะไป ทำอย่างนั้นทำไมล่ะเอาข้าวเคี้ยวแล้วก็คายทิ้งข้าวสรุปท่านก็ไม่ต้องฉันอะไรเลยทีใช่ไหม มาแล้วสังเกตไหม ไอ้เรื่องเนี้ยนิทานเนี้ย เซียนเขาจะพูดกันเหมือนกันหมดทุกคนเลย ก็คือ ถูกสอนมาแบบเดียวกันหมดนะครับ ว่า จะต้องเป็นแบบนี้นะเนื้อเรื่องแบบนี้นะ โครงสร้างเป็น โรงละครแห่งฝันเป็นแบบนี้นะ ก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ แล้วก็ สุดท้ายก็ผลกรรม ผลเวรกรรมก็ไปตกกับเจ้าสัวเงินหนาเงินถังนะครับ เอาพระ ปูน <laughs> ขาวไปห้อยคอราคา100 กว่าล้านนะครับ <laughs> ก็น่าก็นั่นแหละครับ เป็นคนรวยนี่มันต้องฉลาดด้วยนะครับถ้าคนรวยแล้วโง่ก็จะเสร็จไป จะเสร็จ จน ในคราบนักบุญแบบนี้แหละครับผมไม่ได้ว่าใครนะครับอันนี้เขาพูดมาให้ผมฟังนะครับ จากผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับท่านตายไปแล้วท่านก็เล่าให้ผมฟังแบบนี้แหละ ก็ สมเด็จวัดระฆังเนี่ยมีกี่พิมพ์ ในบันทึกหลวงปู่คำ หลวงปู่คำที่บันทึกไว้เนี่ยผมก็เห็นด้วยกับหมอกิจนะครับที่พอผมไปอ่านแล้ว มันมี ความน่าฉงนน่าสงสัยในช่วงท้ายข้อความนะครับ และการบันทึกก็เขียนกระโดดไปกระโดดมาลายมือก็เล็กมั่งใหญ่มั่ง เหมือนจะไม่ใช่บันทึกจริงๆจากของตัวท่านเองนะครับ ยกตัวอย่างที่หมอกิจเคยพูดไว้นะครับ ให้ความรู้ไว้นะครับ หมอกิจเนี่ยใช่ไหมใช่ดิ นะครับท่านให้ความรู้ไว้ดีมากนะครับว่าลองอ่านช่วงท้ายๆดู นะครับ ที่พูดถึงสมเด็จไกเซอร์นะครับ ในเมื่อสมเด็จพระจันโตท่านมรณะไปในปี 2415 หรือ 16เนี่ยนะครับ แล้วหลังจากนั้นหลวงปู่คำก็ มรณะ อีก 10 หรือ 20 ปีต่อมาหลวงปู่คำก็มรณะนะครับ แต่การเสด็จประพาสยุโรปเกิดขึ้นในปี 2450 กว่าๆนะครับ หรือจะมีอีกช่วงนึงก็นู่นเลยครับ ช่วงปลายๆรัชกาลนะครับ เสด็จ2ครั้งนะครับ ซึ่งการเสด็จทั้ง2ครั้งเนี่ย ทั้งสมเด็จพระจันโตและหลวงปู่คำเนี่ยมรณะไปแล้วทั้งหมดนะครับ ในสมัย แล้วท่านจะมากล่าวถึงสมเด็จไกรเธอที่จะไปมอบให้ เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินของต่างประเทศได้ยังไงนะครับ ท่านจะนั่งไทม์แมชชีนไปเหรอครับ ก็ลองไปศึกษานะครับ เพราะเซียนที่เล่นราคาพระเป็นหลักร้อยล้านอะไรเนี่ยครับ เขาจะยึดคำว่าการบันทึกของหลวงปู่คำเนี่ยเชื่อถือได้ที่สุดนะครับ เพราะเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิเป็นคนที่ใกล้ชิดกับสมเด็จพระจันโตมากที่สุดนะครับ อันนี้ก็จริงครับ แต่ว่า ไอ้คำสมุดบันทึกที่เอามาเผยแผ่นั่นน่ะ มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเท่านั้นเอง หรือเป็นการต่อเติมในช่วงท้ายเข้าไป ช่วงต้นๆอาจจะแท้ แต่ช่วงท้ายอาจจะไม่แท้หรือเปล่านะครับ และตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือบ้านช่างหล่อนะครับ โอ้โห บ้านช่างหล่อนี่มันเกิดในทุกยุคเลยนะครับ <laughs> ผมก็อยากจะรู้ว่า ลองไป ช่างหล่อในบ้านช่างหล่อเนี่ยแบบ มันมีบ้านเดียวที่หล่อพระในโบราณในยุคนั้นน่ะ ในเขตพระนครน่ะ นะครับ เพราะว่า เนื้อหาพระอะไรที่ดังๆสังเกตไหมครับ จะวนเวียนไปวนเวียนมาอยู่กับบ้านช่างหล่อนะครับ ผมก็เลยอยากจะทราบว่าบ้านช่างหล่อเนี่ย ไม่ทราบว่าทุกวันนี้ก็คงน่าจะยังมีลูกหลานอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ว่าท่านนะครับ แต่ว่า ไอเซียนพวกนี้มันไปเอาท่านมาแอบอ้างหรือเปล่า ผมอยากจะรู้ท่านเองนะครับว่า เพราะว่าพระสมเด็จหลวงพ่อเงินเนี่ย ก็โยงไปหาบ้านช่างหล่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พระอะไรดังๆก็จะโยงไปหาบ้านช่างหล่อทั้งหมด นะครับ ก็ หลวงอย่างยกตัวอย่างหลวงสิทธิ์หลวงวิจารณ์เจรนัยเนี่ย บ้างก็บอกว่ามี บ้างก็บอกไม่มี นะครับ พาเอาเด็กอย่างพวกผมนี่สับสนไปหมดนะไอ้นั่นบอกมีไอ้นี่บอกไม่มีไอ้นั่นบอกโอ้ ทุกวันนี้ เอาง่ายผมไม่อยากเล่นแล้วพระสมเด็จนะครับ แต่ถ้าเจอผมก็ไม่คิดจะไปปล่อยหรอกครับผมก็อยากจะเก็บไว้บูชานะครับ พระแท้ราคาแพงแล้วไงอ่ะ มันควบคุมมันเขามีไว้ทำอะไรอ่ะ การห้อยพระนี่คุณลืมไปแล้วหรือเปล่าว่าพระสมเด็จวัดยกตัวอย่างวัดระฆังบางขุนพรหมเนี่ย ราคาหลัก10 ล้าน20 30 50 100 ล้านเนี่ย แล้วไงอ่ะ ห้อยถ้า ก็คือว่าเซียนมีแล้วเซียนมีขายได้ไงแต่คนห้อยแล้วได้อะไรอ่ะ อันนี้ต้องคิดนะครับ ห้อยแล้วได้อะไร อย่างคุณจะซื้อพระสักองค์หนึ่งเนี่ย100 ล้านเนี่ย มันห้อยแล้วได้อะไรอะครับ พอเหินเดินอากาศได้ไหม หรือว่าปืนยิงไม่ออก หรือว่าห้อยไปแล้วทำให้กิจการการค้าเจริญรุ่งเรือง แต่ผมว่าไม่จริงหรอกครับไอ้คนมีเงินซื้อพระ100 ล้านเนี่ยกิจการเขาก็แสดงว่าเขามีฐานะรุ่งเรืองอยู่แล้ว มันก็แค่เป็นการซื้อไปเพื่อ เสริมสร้างบารมีนะครับเพราะว่าเขามีเงินระดับพันล้านหมื่นล้านนี่เขาคงไม่ลงมาจนอย่างพวกเราหรอก แต่ว่ายิงไม่ออกเนี่ยน่าสนใจนะครับ เพราะว่าดูจากประวัติตำนานดังๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระดับเจ้าพ่อตำนานในประเทศทุกคนล้วนแต่มีสมเด็จพระระฆังห้อยอยู่ที่คอทั้งนั้นนะครับ ดูอย่างแคล้วนะครับขอเอ่ยท่านหน่อยนะครับเจ้าพ่อกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับ ก็มีวัดระฆังห้อยนะครับ ตอนยิงก็ นะครับ ไม่ที่ตัวไม่มีบาดแผลนะครับตามที่เขาในหนังสือเขาเขียนกันไว้แบบนั้นนะครับผมก็ไม่ได้ไปเห็นจริงหรอกเขาว่ามี ลูกเดียวที่ หลุดเข้าไปในลำคอนะครับก็คือเข้าจากปากเข้าไปลำคอลูกนั้นลูกเดียวนะครับ ตามตัวนี่ไม่มีนะครับ แถม N79 ที่ยิงเข้าไปนะครับไม่ระเบิดนะครับ ยิงไปไม่ระเบิดนะครับ แต่พอยกศพแค้วออกไปแล้วระเบิดนะครับ <laughs> ทำให้มูลนิธิที่วันนั้นน่ะรู้สึกจะเป็นของปอเต็กตึงเปล่าไปเก็บได้รับบาดเจ็บนะครับตอนที่เคลื่อนย้ายพระ ย้ายศพแค้วออกจากรถแล้วอ่ะ ระเบิดถึงเกิดการทำงานนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นระเบิด M60 หรือ M79 เนี่ยนะครับก็จำไม่ได้นะครับ แต่มันระเบิดหลังจากที่เคลื่อนย้ายศพแค้วออกไปแล้วนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์ของ พระสมเด็จเลยนะครับว่าระเบิดยังไม่ระเบิดนะครับในตอนที่แค้วอยู่ในรถนะครับ แล้วลูกปืนนี่ตามผิวหนังไม่ได้กินนะครับแต่เข้าใจว่าลูกยิงมาระดับ 200-300 นัดอย่างนั้นน่าจะเกิดจากการช้ำในตายนะครับ เกิดจากการกระแทกของลูกปืนนะครับ ก็ ช้ำในนะครับเพราะว่าไม่ได้ยิงทีละนัด2นัดที่ไหนล่ะเป็นร้อยๆนัดยิงเข้าไปขนาดนั้นจะเหลือเหรอ ดูอย่าง อะไรที่โดนยิง ที่นั่นน่ะ ล่าสุดที่ ท่านสนธินะครับ ท่านก็ห้อยสมเด็จวัดระฆังนะครับทำให้ บุญบารมีของท่าน ปกป้องคุ้มครองท่านได้นะครับ ท่านโดนไป200 นัดนี่เป็นไงครับ ไม่มีเข้าสักตัวเลยครับ ที่ลำตัวท่านไม่มีเลยนะครับ มีแต่รอยเฉี่ยวที่ศีรษะไปนิดเนี่ย คิดดูดิ ยิงเข้าที่หัวยัง ฉลับอ่ะ โอ้โหเป็นถือว่าสุดยอดไหมล่ะครับ นะครับพระแท้มันต้องแบบนั้น นะครับ แต่ ท่านสนธิก็บอกว่ามีของหลวงตามหาบัวด้วยนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าองค์ไหนแต่ผมก็เชื่อว่าทั้งหมดนะครับที่ช่วยกันนะครับ แต่หนึ่งในนั้นก็คือมีสมเด็จวัดระฆังอยู่ที่คอท่านนะครับ ถือว่าท่านก็เป็นผู้มีบุญบารมีมีบุญญาธิการที่ได้ครอบครองนะครับ ส่วนเสียที่ห้อยและตายเนี่ยนะครับ ลูกหลานต้องเอาไปตรวจสอบนะครับ หรือเอาไปขายคืนนะครับ ไปขายคืนไอ้คนที่ขายมานะครับ เพราะมันรับประกันว่ารับซื้อคืนนะครับ ผมอยากจะรู้จริงว่า ถ้าเอาไปขายคืนเนี่ย มันจะมีตังค์ซื้อคืนไหม นะครับ ลองดูนะครับ เราทำคอนเทนต์ดูก็ได้นะครับ ผมว่ามันไม่ซื้อหรอก <laughs> มันก็จะบอกให้พ่อท่านมาขายคืนครับ ผมรับเฉพาะในยุคของพ่อท่าน ตัวลูกในยุคลูกผมไม่รับนะครับมันก็จะพูดประมาณนี้แหละครับ ประมาณนี้ อันนี้เขาพูดมาให้ผมฟังนะ ผมไม่ได้ว่าใครนะ เป็นการสมมุติขึ้นมา อันนี้สมมุติกันเล่นๆนะครับ ว่าถ้า ผมซื้อพระมา100 ล้านเนี่ย แล้วผมตายไปเนี่ย ลูกผมว่าไปคืนเนี่ย มันจะรับซื้อคืนไหม ผมว่ามันไม่รับซื้อหรอก มันบอกถ้าจะคืนต้องให้เจ้าของที่ซื้อไปเอามาคืน แล้วจะไปคืนยังไง ผมอยู่ในยมโลกแล้วอะใช่ไหม ก็ต้องไปวิเคราะห์กันดูนะครับ เพราะไอ้พวกนี้ลิ้นมันดิ้นได้นะครับ พระปลอมยังบอกเป็นพระแท้ได้เลยนะครับ ส่วนพระแท้มันเขี่ยอย่างกับพระปลอมเลยนะครับ สังเกตไหมเอาสมเด็จไปเนี่ยให้เซียนดูสี่สิบมันเขี่ยแบบขนมเลยพี่ บางทีมันไม่มองด้วยตา มันไม่มองมันลอกแลกลอกแลกลอกแลก คือถ้ามันบอกแท้มันก็ไม่มีตังค์ซื้อมันเสียฟอร์มไงใช่ไหม แล้วถ้ามันบอกอันนี้แท้ของมันกระปลอม แล้วที่มันไปหลอกขายเขาชาวบ้านเขา มันจะกลายเป็นพระปลอมทันทีไง มันถึงว่า มันไม่สามารถจะบอกให้พระแท้เป็นพระปลอม พระของเราที่แท้เนี่ย เป็นพระแท้ได้ มันต้องเคลียร์ว่าพระปลอมหมด สังเกตนะครับ ท่านอย่าไปฝันหวานเลยครับว่าท่านจะเอาสมเด็จวัดระฆังสมเด็จบางขุนพรหมสมเด็จอะไรก็แล้วแต่ที่ว่าราคาหลักร้อยล้าน10 ล้าน20 30 ล้านเนี่ยไปขายเซียนมันไม่มีทางซื้อหรอก ตั้งแต่ผมเล่นพระมาเนี่ย30-40 ปีเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นมีการซื้อขายจริง ๆ เลย นะครับ มีแต่เซียนขายกับเซียนกันเองอะไรประมาณนี้ซื้อกันไปซื้อกันมาวุ่นวายอยู่งั้น นะครับ ซื้อจริงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับ นะครับถามว่าผมมีเงิน10 ล้าน20 ล้านผมก็ไม่เอาไปซื้อหรอกครับ ผมไปสร้างบ้านสร้างรถสร้างครอบครัวให้ลูกให้เมียผมดีกว่านะครับใครจะว่าเอาเงินไปซื้อพระที50-60 ล้าน แล้วก็นั่งส่งทั้งวันเป็นคนบ้าอยู่กลางแดดนะผมไม่เอาหรอก ผมไปสร้างตึกสร้างอพาร์ตเมนต์เก็บเงินค่าเช่าเอาเงินมาซื้อความสุขให้ลูกให้เมียผมดีกว่าใช่ไหมครับพี่น้อง นะครับ เพราะฉะนั้น การศึกษาพระที่ดี การจะดูว่าพระเราแท้หรือปลอมเนี่ยเราควรศึกษาด้วยตัวเราเองนะครับ ฟังจากหลายๆเซียนบางเซียนเขาก็ให้ข้อคิดดีนะครับ เราก็เอาข้อคิดดีหลายๆเซียนจากหลายๆเซียนเนี่ย มารวมๆกันนะครับมากลั่นกรองด้วยตัวเราเองนะครับ จากคำพูดบอกเล่าของเซียนใหญ่ๆสัก ตัวอย่าง30 คน เราก็จะไปหาจุดหัวข้อที่มันจุดแตกต่างของแต่ละคนเนี่ย เอามากลั่นกรองแล้วมารวมในตัวองค์เดียวกันนะครับอันนั้นบอกมีตรงนี้ต้องมีตรงนี้จุดตรงนั้นต้องมีตรงนั้น เราก็เอามาดูทั้งหมดนะครับ ว่าเซียนนี้เขาบอกว่าต้องมี รอยตรงนั้นรอยตรงนี้เม็ดไข่ปลาตรงนั้นเม็ดไข่ปลาตรงนี้ เราก็มารวมๆกันนะครับและสิ่งสำคัญที่สุดครับคุณต้องเอาไปลองห้อยนะครับ7 วัน 10 วัน 14 วันห้อยแล้วงวดนั้นถูกหวยรวยเบอร์ก็นั่นแหละครับ ถือว่าเป็นพระแท้พระดีนะครับ พระคู่บารมีตัวท่านนะครับ ท่านเก็บไว้ และอนาคตภายภาคหน้าท่านจะเจริญรุ่งเรืองนะครับการค้าการขายท่านจะดีนะครับ การเอาพระไปขายกินน่ะไม่เจริญครับผมพูดไว้เลยนะครับ เพราะว่าคนยุคสมัยก่อนเขาไม่มีการซื้อขายพระกันนะครับ อย่าไปอุปโลกว่าพระมันปลอมมาแต่หน้าวัดเลยมันไม่มีใครกล้าปลอมหรอกครับพระสมเด็จราชาคณะนะครับใครจะกล้าไปปลอมพระท่าน นะครับมีแต่คนเขานับถือไอ้พวกนี้มันพูดเพ้อเจ้อ ปลอมจากหน้าวัดเลยขายกันในยุคตั้งแต่สมัยนั้นเลย ยุคสมัยนั้นน่ะเขามีแต่กราบไหว้บูชาเขาเคารพเขาไม่ได้มาชาติชั่วเหมือนสมัยนี้หรอกครับคนน่ะนะครับ พระของสมเด็จพระจารย์โตเนี่ยใครก็รู้ว่าศักดิ์สิทธิ์ใครจะกล้าไปปลอมในยุคนั้นนะครับ แล้วมันคงไม่มีเวลาว่างมากหรอกแต่เขาจะพายเรือไปเที่ยวขอพระคนนู้นคนนี้เขาเพราะอย่าลืมว่ายุคในสมัยนั้นยังไม่เลิกทาสกันหมดนะครับ ยังไม่ได้เลิกทาสนะครับส่วนใหญ่จะอยู่ในยุคของทาสอยู่นะครับ จนมาปลายยุคของรัชกาลที่5นะครับถึงมีการเลิกทาสนะครับชาวบ้านถึงได้เป็นอิสระกันทั่วแคว้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า สมเด็จวัดระฆังที่อยู่ในยุคนั้นน่ะน่าจะอยู่กับ เจ้าใหญ่ในโตนะครับ ก็คือ ขุนนางอะไรต่างๆที่คุณหญิงคุณนายต่างๆที่ ทำบุญทำอะไรเนี่ยสมเด็จท่านพายเรือไปท่านก็จะแจกให้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะอยู่ในยุคนั้นนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดนะครับอันนี้เป็นความคิดของผมเองนะครับ ไม่ได้เกี่ยวใครแล้วบางข้อมูลก็ได้รับฟังมาจาก ผู้ที่เขาให้ความรู้มาอีกทีนะครับ ผมไม่ได้ว่าใครนะครับในคลิปนี้ก็คืออยากจะมาพูดบรรยายระบายความรู้สึกให้พี่น้อง ที่รักพระเครื่อง ในเมืองไทยนะครับ ได้ ฟัง ข้อมูลเป็น วิทยาทานนะครับ ว่าการจะหาพระแท้สักองค์นะครับ หาเจอแล้วเอามาห้อยครับอย่าไปขายเชื่อผมเพราะถ้าไปขายท่านจะรู้สึกเบื่อหน่ายทันทีนะครับ เหมือนตามหาเหมือนงมเข็มในมหาสมุทรงมเข็มยังง่ายกว่านะครับแต่ตามหาวัดระฆังองค์ละ100 กว่าล้านเนี่ย เป็นเรื่องเพ้อเจ้อ <laughs> สวัสดีครับ